กลุ่มอริ2คนมาเจอกัน2กลุ่มคือฝั่งหนึ่งมี5คนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีคนเดียวคุณผู้ชมแน่นอนคนที่เสียเปรียบก็คือฝั่งคนที่อยู่คนเดียว
ครับ
แต่ปรากฏว่ารอบนี้ฝั่งคนที่อยู่คนเดียวได้เปรียบครับ5คนที่มาด้วยกันถูกแทงเจ็บไปคนหนึ่ง
สูเป็นหยัง สูเป็นหยัง เอาจริง ความก้อนไว้ ตายหายเถอะ ไปไหน
มากัน5คนตอนแรกเหมือนเก่งแต่ในวงจรปิดเห็น4นะครับอีกคนนึงอ่ะหลุดวงจรปิดไปหาเรื่องเขาก่อนเขามาคนเดียวคิดว่าได้เปรียบแน่แต่สุดท้ายเนี่ยคนถอดเสื้อเนี่ยถูกแทงได้รับบาดเจ็บนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านนาเดือที่อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครเย็นเมื่อวานนี้เหตุการณ์นี้ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่า2กลุ่มเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนแต่มี1คนถูกแทงเจ็บสาหัสโดนฟันไป7แผลเพื่อนๆเขาหลบหนีกันไปหมดเลยตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบสวนนะครับล่าสุดเพจเจม้อยบอกว่าตอนนี้คนเจ็บนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ในกล้องเห็น4จริงๆมี5 5 รุม 1ฝั่งคนหนึ่งเนี่ยไปแทงเขาหลังจากที่เขามาหาเรื่องก่อนแล้วก็ตะโกนบอกว่าเดี๋ยวกูเอามึงตายแน่สุดท้ายตอนนี้เจ็บสาหัสอยู่นะครับตำรวจกำลังตามตัวทั้งหมดมาสอบสวน
อืม